ถ้าจะสตาร์ทเครื่องเราต้องล็อกรถก่อนนะครับ ล็อกรถแบบนี้ก่อนหนึ่งครั้งมีปุ่มไซเรนดังหนึ่งครั้ง นะครับสตาร์ทเครื่องใช้ปุ่มล่างสุดครับกดค้างไว้ ถ้าเราจะเอารีโมทสตาร์ทเครื่องก็ใช้ปุ่มข้างล่างสุดกดค้างไว้ประมาณ 5-10 วิแล้วค่อยปล่อย ครับประมาณ 5-10 วิแล้วก็ปล่อยแล้วเขาสตาร์ทเอง พอสตาร์ทเสร็จปล่อยไว้แบบนี้อีกสักประมาณ 5-10 วินาทีมันจะมีไฟเลี้ยวกะพริบ2ทีแล้วก็เสียง2ทีแจ้งว่าเราใช้รีโมทสตาร์ทเครื่อง ถ้าเราใช้ปุ่ม push start กดจะไม่มีเสียงเตือนแต่ถ้าเราใช้รีโมทจะมีเตือนบางทีเราไปนั่งทับไม่รู้ไงระยะมันส่งไปถึงรีโมทแล้วมันสตาร์ทเครื่องมันก็จะมีเสียงบอกว่ามันสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะครับแล้วก็ ถ้าเราสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้แบบเนี้ยแล้วไม่ทำอะไรเลยอีก10 นาทีเดี๋ยวก็ดับไปเอง นะครับแต่เราสตาร์ทเสร็จเรากดคลายล็อกขึ้นไปขับรถขับเลยไม่ดับครับขับได้ยาวๆเลยนะแล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้กดอะไรก็สามารถใช้ตัวนี้กดดับได้เหมือนเดิมแต่ถ้าเราไปกดคลายล็อกแล้วมันจะกดที่ตรงนี้ไม่ได้แล้วต้องไปดับที่รถเลย ตอนนี้กดดับได้ กดค้างไว้ครับประมาณ5 วิจะดับเครื่องไปเลย เครื่องยนต์ดับประตูยังล็อกอยู่นะครับประตูยังล็อก ถ้าจะขึ้นรถต้องคลายล็อกเองครับ แล้วก็ปุ่ม push start ครับ ถ้าเราจะสตาร์ทเครื่องต้องเหยียบเบรกด้วย
ครับ
เหยียบเบรกแล้วกดหนึ่งครั้ง นะครับกดหนึ่งครั้งแล้วก็ปล่อยเลยเดี๋ยวเขาสตาร์ทเครื่องเองไม่ต้องกดค้างก็ได้นะครับแล้วก็ในระหว่างนี้ถ้าขับรถนะครับเหยียบเบรกเขาจะล็อกประตูอัตโนมัติให้เลย
อืม
ล็อกประตูอัตโนมัติให้ทั้งคันเลย เขาจะล็อกให้หมดเลยครับเครื่องก็คลายล็อกให้เลยนะครับในระหว่างที่สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่เราสามารถลงจากรถโดยไม่ต้องดับเครื่องก็ได้ครับคือเครื่องยนต์สตาร์ทอยู่แบบนี้ มีผู้โดยสารอยู่บนรถเราต้องการสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ทิ้งไว้ เราลงมาจะไปธุระเราเอารีโมทกดล็อกได้เลยครับ กดล็อกไว้อย่างนี้ได้เลย เรียบร้อยเราไปธุระเสร็จกลับมาจะขึ้นรถก็กดเองได้เลยกดคลายล็อกจากตัวรีโมทได้เลยไม่ต้องให้คนในรถมากดเปิดให้นะครับเรากดตรงนี้ได้เลย ขึ้นรถได้เลยครับสตาร์ทไว้นานแค่ไหนก็ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ดับเครื่องเหยียบเบรกด้วยเหยียบเบรกแล้วกดหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็ เจ้าปุ่มตัวเนี้ยเราสามารถใช้แทนกุญแจรถได้เลยแทนกุญแจรถ
ครับ
ถ้าเราไม่ต้องการสตาร์ทเครื่องแต่เราจะเปิดวิทยุเราก็กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปโดยไม่ต้องเหยียบเบรกครับมันจะมีไฟสีฟ้าติดขึ้นมากดครั้งที่หนึ่งชาร์จโทรศัพท์ใช้ได้ วิทยุเปิดได้กดครั้งที่สองเขาจะเปิดไฟหน้าปัดหมดเลย นะครับกระจกเปิดขึ้นลงได้นะครับกดครั้งที่สามจะปิดวนอย่างนี้ กดครั้งที่หนึ่งเปิดวิทยุครั้งที่สองเปิดทุกอย่างกดครั้งที่สามปิดแล้วก็ในระหว่างที่เราเปิดวิทยุอยู่แบบนี้นะครับเราต้องการสตาร์ทเครื่องตอนนี้เลย เราเหยียบเบรกแล้วสตาร์ทได้เลยโดยไม่ต้องกดวนให้มันปิดก่อน
อืม
กดอย่างนี้แล้วก็สตาร์ทเครื่องได้เลย
ครับครับ
จะดับเครื่องก็เหยียบเบรกกดดับได้เลย ตัวนี้ก็จะมีการขโมยในตัว
อ๋อครับ
ถ้าเราล็อกไว้แบบนี้นะครับ มีคนเปิดเข้ามาในรถพยายามสตาร์ทเครื่องเขาจะไม่อนุญาตให้สตาร์ทครับ
อืม
กดสตาร์ทไม่ได้ ถ้ารีโมทจะไม่ได้คลายล็อกหรือรีโมทไม่อยู่มันจะกดคลายสตาร์ทไม่ได้เลยนะครับต้องคลายล็อกแล้วอย่างนี้
อ๋อ
นะครับถ้าคลายล็อกแล้วรีโมทไม่อยู่สตาร์ทได้ครับ
อืม
แต่ถ้าคลายล็อกแล้วนะรีโมทไม่อยู่ก็ได้ แต่พอดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่มันจะสตาร์ทไม่ได้อีก
อ๋อครับไม่ได้
แล้วก็ตัวนี้จะมี smart key ครับถ้าเราดับเครื่อง ลงจากรถปิดประตูหมดเดินไปเลยถ้าเราลืมล็อกรถมันจะ auto ล็อกให้
อืมครับ
อย่างนี้เลย หรือว่าเราดับเครื่องเสร็จลงจากรถแล้วลืมล็อกเลยถือรีโมทไปเลย ห่างจากรถระยะ3 เมตรครับ ประมาณ3 เมตร auto ล็อกให้ ถือเข้าใกล้รถระยะ1 เมตรครับแล้ว auto ล็อกคลายล็อกให้เลย ตัวนี้ ถ้าเราอยู่บ้านหรือเราไปธุระหรือเราจะอยู่แถวแถวรถเนี่ยแนะนำให้ล็อกไปเลยเพราะว่ามันพอพ้นระยะไปนิดนึงมันก็ล็อกเข้ามาก็คลายล็อกคลายถ่านมันจะหมดครับเรากดล็อกนี้ได้เลย
อ๋อ ครับ
คือถ้าเราจะอยู่แถวแถวเนี่ยใกล้ๆรถหรือเราอยู่บ้านอย่างเงี้ยบ้านเราอยู่เดินไปเดินมาผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวมันล็อกเดี๋ยวมันคลายเรากดล็อกไปเลย
เอากดล็อก
ถ้าเรากดล็อกเดินไปเดินมามันจะไม่คลายละมันจะกลายเป็น manual คือถ้าเราลงจากรถถือรีโมทเดินไปเลยมันจะเปิด auto ของมันเองกลับมาก็จะคลายล็อกของมันเอง ถ้าเราลงมาปุ๊บเอารีโมทกดล็อกเลยเดินมามันจะไม่คลายมันต้องเป็น manual คลายเอง นะครับแล้วก็ถ้าเราคลายล็อกเสร็จทีนี้มันจะเปิด auto ของมันกลับขึ้นมาทันทีถ้าเราไม่กดล็อกกลับมันก็จะเปิดของมันเองขึ้นมาอัตโนมัติ
ครับ
นะครับแล้วก็ลูกกุญแจอยู่ในนี้
ครับ
มี2 ดอกเลยตรงลูกศรนี่สไลด์ปุ๊บจะได้แงะออกมาได้ตรงนี้
อ๋อ อ๋อครับ
ตัวนี้เอาไปกัดต่อก่อนแล้วก็มาไว้ใช้สำรอง
ได้ได้
ตัวนี้เวลาเปลี่ยนถ่านแงะได้เลยนะครับไม่มีน็อตนะ
ครับ
อันนี้ดึงตัวนี้ออกแล้วก็แงะเลย
อ๋อครับผม
ใส่กลับก็ประกบเข้าไปเฉยๆเลยอย่างนี้ นะครับ โอเค